อาการของน้องกระทิงเพื่อนกับปลอดภัยแล้วเนาะเป็นสิง่ายออกไปนอนยูเป็นสิง่ายออกไปนอนยูตึกทั่วไปนอะบริษัทตึกภายนอกกะดีใจกับน้องเพื่อนที่มาเป็นแข็งแหงขึ้นเนาะมืนตาได้ตอบสนองได้กะขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญนอทิวาโอนเงินเขามาสวยน้องเพ่นเนาะเสแสงว่าเสแสงกันน้ำตาจะออกเนาะก็อีต้นเพิ่น ขอขอบุญขอบคุณเนาะแม่แม่ที่ว่าโอนเงินมาสวยชีวิตของน้องเพื่อนเอาไว้เนาะก็ขอขอบุญทุกคนหลายๆเด้อขอให้ทุกคนดีนมีแห้งเนาะประจาดปลอดภัยภเจ็บเนาะยู่เป็นโฮมโพมใส่ให้ลูกในรานเนาะ้าสาแสงเนาะพิชาดประการไดก็ต้องขอโทษขอภอัยนำทุกคนหลายๆเดอ้อเนาะโดยสบายด,ายดีตอนนี้จะทิงห่ไปใส่อ่าย่ายตึกเพราะว่าอาการน้องปลอดภัยแล้วโดย ดูเอรสก็สบายดีเด้อเ<ด>รากำลังยางไม่ทรงสบายดีใน <laughs> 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 ห้องอันภายนอกก็ <S <s ถือว่าอาการดีแล้วคนยายออกจากมรสุมแล้วเด้เราเราบริยูมรสุมแล้วเดี๋ยวนี้จะดีใจน้เพินเมือ่อวานนี่ก็ตกใจในตอนนั้นหมอพี่เล่าวะ หมอเด็กักไปทั้งได้ว่ะย่านแต่เราสิบรอดนี่นและวพว่าปปอดปอดแล้วจิกแบบนี้นะแบบว่าไม่หันไปเสียบอ่าปอดแล้วนะก็<า>เลยบอลคอยก็ตกใจเลยหลังจากได้ยินได้ยินหมอว่าวนะ่วนั่นแหละพอเขเี่ยวโทรนำน้องทงพอาอ่ <c oughs> เป็นตึกมรซุมเนนยวนห้อ,หองไอซียูบรรณิยายนิยวนทั่วไปแล้วเป็นตึกพักฟื้น แมนได้ได้นนยางซาชาเนาะเพราะว่ายางน้ำก้นทันหลายบมได้ไพิษกดของเพินน่นเนาะมีแต่อธิบายฟังว่าเดี๋ยวนี้อาการของน้องงันกระทิงมันดีขึ้นหลายแล้วเนาะขอโทษขออภัยเด้อถ้าผู้ใดว่าวันคือคือบอลเอิ้นซื้อน้องทิ้งทยนอนสะแสงบปยังห้องเพิ่นมาทิ้งทยสแสงเอิ้นพนว่ากระทิงเนาะนนตอนนี้ก็ไปส่งทางน้องกระทิงเพิ่นนอนอยู่ห้อง ภายนอกแล้วเนะาะเพราะว่าอาการของน้องมันดีขึ้นแล้วก็ไปติดตามอาการอยู่ฮัน<ม>แต่บฮู้ว่ามือแดงยังซีดเอออของหมอเนาะยังเป็นลดะยังบวมอ่ะโดยเนาะแส,ส,สงกระช้ยางไปเบื้องนะเนาะเบื้องเขาลงตงงอยู่ก็ดีใจที่ว่าน้องคนปลอดภัยเนาะแส,ส,สงก็อยู่อยู่แน่นี่แหละว่าได้ไปใส่ว่ดได้หนีหางไปใส่เมื่อกี้ก็พาสะท้องขึ้นเมือ่อวานเนาะมาหอบหนึ่งแล้วมาจอบพอมนหนึ่งแล้วแล้ว,ลวก็ พาสะทองพ่นขึ้นมาเฮือนพาสะทองขึ้นมาเฮือนแล้วก็เอาเพ่นลงมาเนาะพะวมาพอพ่อพันโทรนวมาหมออยากได้ยามาซักนะไปเขี่ยวแลนรถลงมาเนาะมานน่ก็น้นองทงพ่นก็นลงมาขึ้นกันตอนนี้เนาะอยู่แจกบ,บางนั้นน้องทงน้องมุนทวีน้องพามีเนาะหน่ย เมื่อม่าพักพ่อนเนาะมันกับบมี่บอลอยู่แต่ว่าบูมีไผ่เข้ามาหาเจ้ารอยติมัอนี้น่าจะบูมี่คะแนนมีก่ะให้เพิ่นไปหาทุกคนก็ได้เพราะว่าอยู่นี่กันมันเรล่ามาจอดตำแหนงมันกับบมี่บอลอยู่เนาะอยู่นี่ก็ได้แล้วเพิ่นก็ไม่ได้ให้ทายดอกอยู่ทางในชั่วเฮาก็ทายได้แต่ทางนอกนี่แหละทายได้ทางนอกทางในก็ทายให้เพิ่นเพิ่นดีเพื่อนจะอ่านกันเนาะเดี๋ยวคอยทายเบิ่งเพิ่นเข่าทายได้ก็ทายแต่ฮูมาหูหูแก็บเล็กๆน้อยๆซื้อได้มีแต่เอามาแบบโปกหน้า แม่ใช่เป็นหุบป,ปกันได้อยู่แต่ว่าในคลิปผันท้าทา,ายบบได้นั่กะพาน้องธงกับน้องบุญทวีเพิ่นไปกินน้ำเมื่อกี้กับไดนบบได้ทายซ้ำอาการหอนอยากเป็นวินไหวนนหะมันมอาการห,อหนะอ้อนนี้เออมันห้อนไม่น,นี้เจ้าพัดเสียเลือดลายเป็นรีดพุนที่เขาอ,ออกวานนี่ ถุงนึงเลยจะเกือบขนาดหกถุงหนึ่งลิตรหนึ่งบ่หรือประมาณครึ่งลิตรต้องต้องกับไปเบิ่งในถุงค่ะว่ามันเขาออกของแก้วออกลิตรหนึ่งบ่หรือครึ่งลิตรลายเติบนะมึงลายเติบเมื่อกี้ไปถอดบนเยอะไปได้รับแต่ว่าทางน้องเพิ่นกันยังบูฮู้เนาะมาเพิ่นสิได้ใส่เลือดอีกบ่เพราะว่าตัวที่หมอผ่าตัดใส่ท่อเจาะบนข้างปอดน้องค่ะนะเพิ่นดูดเลือดออกค่ะนะเลือดมันกันยังไหลออกอยู่ ยังออกเมื่อกี้ตอนย่ายเราไปให้มันยังออกหลายอยู่ดเดือนตอนนี้ก็จะมาเช่าหรือปะจ๊ะเช่าแล้วแต่ว่ากรณีว่าคันหมอมากวดมาเลือดน้องอยังจางอีกนี่ได้ใส่เลือดตึมนี่จักสีเอาน้ำไผ่มาใสา่ดูน้องเขาอีก,กน,นะโบได้ของเจ้าหั่นได้เธอเดียวนี่แหละผู้เละคันจีได้อีกหอบกับสามสี่เดือนทั้งหนาเธอเดียวของพยาธิเจ้าหั่นบบได้ดอกน้ำหนักเจ้าบัวหอดหัวดับบิลด์โลนินโ <c oughs> บได้เอาเล่นไม่ใช่ไหมเน่ย ค่อยพัดเป็นนั้นยังบ่ทันค่อยคอยเป็นนั้นนั้นยังบ่ทันนั่นนั่นขามันเอาออกมาได้มันมีอันนั้นมันได้บ่เมนอยู่ซื่อสีหาไปเอาอกยปาเับาขิกขา่ักสีเขียวเข้มบมแมนักขาวพักสีเขียกินได้ผักสเขียวเข้มอากขาวก็ได้บ่ได้ พักสีเขียวเข้มและกินบำรุงเลือดพักบงกงก็ได้กินโลดเะเนมเจ้ากินได้พาเพื่อนไปกินน้ำเมื่อกี้เนาะบาตา้ากะมามอบเงินสมทบเนาะเท่าไหร่กทอทงเมื่อกี้นะ่ะไ่ได้ฟังบาตา้าเราสมทบเท่าไหร่กอเมื่อกี้นี้พันหนึ่งพันหนึ่งเนาะจากผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลา คนไทยเนพะิ่นบอกโื้อโอ้คนบอกขาออกสื่อเนาะโดยกะหลายๆช่องเนาะเข้ามาซวยเหลือก็ได้คนละไม้คนละมือคนละเหล็กคนละหน่อยเนาะผ่านซองทางของสเสแสงเองกะรวมๆก็ได้ประมาณสิเดล้านเนี่ยเนาะใส้ายไปกันแล้วๆ้าี่ล้านแล้วเมื่อกี้กับมีไผ่น้องพมีกะสซวยเนาะน้องพมี่นก็บซวยทั้งน้องทง เดี๋ยวนี้เขากับเที่ยวเข้าออกห้องหมอนีนเนาะเฝ้าอยู่ห้องหมอเนี่ยนะไ่ะได้ไปใส่ตอนนี้กกำลังสิยางไปตึกพักของน้องเพิ่นเนาะกระถ่ายได้แต่ทางนอกเลยเนาะถ่ายคลีปถ่ายยังก็ได้เข้าไปทงางในละเพิ่นก็ไบบห้ถ่ายเนาะท้าเหมาะเพิ่นก็มีกฎของเพิ่นคือถ่ายได้แต่อยู่บริเวณรอบนอกคือช้างเฮายางมันอีถ่ายได้แต่ว่า ตอนพ่นปินพันป่วยใส่ยกสายาคือทายบ่ได้ที่ห้าทายได้ก็เป็นหูบเล็กๆน้นหน่อยซื่อเนาะที่า่าเอามาเห็ดปกกลีปพันช่วงนี้ใครแต่ว่าอยู่้องหมอนคนเจ็บพนป่วยน,นะ่บลายไปานไดนเนาะมีบางส่วงันแถวนี้นี่จนบมมีบอนอยู่เนาะนี่เนาะอันนี้แมนตึกที่น้อ่นอยู่เนาะ อันห้องพาตัดเมื่อวานนี่ฮันะอยู่เจนี้ที่ว่าน้อง่นไปพาตัดทันู่นี่เนาะจะบาน้อง่นมาอยู่นี่ล่ละตึกภายนอกก็ถือว่าอาการของน้อง่นดีขึ้นหลายเนาะดีขึ้นหลายแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากหลายๆภาคส่วนเนาะส่งทางอื่น่นก็ฝากมาเนาะมาสมทบแล้วก็ส่งของสอแสงเองก็ได้อยู่ผู้ไยสามสี่ทานเนาะ นี่เนาะน้ะนองคนก็น,นอนอยู่ทางในเนาะย้ายมาอยู่นี่แล้วเอากระชีทายได้ต่อยู่ทางนอกไอ้เนาะทางใน,นก็คือบบได้บบดีไปยังได้เจา้าเฮ้ยน็นเนาะน้องบุญวีเพ่นกับเป็นคนไปหาไอ้ธงเนาะหาไอ้ทงดิดิน้ำแบบซี่ลูก กินอยู่นอกพี่่ให้ไปกินอยู่ไหน,นอออเออเพิ่นก็นยากเพราะว่าเพิ่นที่จริงเพิ่อนอิมอยู่เพราะว่ากับจ้ใส่ในน้ำเกลืออันนี้มีสารอาหารมีอย่างเราบริขาดดอ,อกแต่ว่าเราหูซึ้งหิวในท้องเราซื้อๆแม่ให้กินน้ำเย็นเพื่อนบ่ให้กินน้ำเย็นอยากกินข้านเย็นะ <laughs> ้าได้เราจะกินน้ำเย็นแล้วเนาะ <laughs> ะแสดงว่าดีขึ้นแล้ว เป็นจังไดนสาทองดีใจแล้วบ่เพิ่อนพ่นขีดอันตรายแล้วเขาก็ดีใจเนาะห่างกายเพิ่นก็คือว่าตอบสนองกับยาแล้วก็ทามกินน้ำเย็นแล้วว่าันเสาร์เมื่อวันนี้ค่ะเป็นทก่อนค่ะและให้เพิ่นนั่นดีขึ้นกว่านี่ก่อนจะเฝ้าให้กินได้เมื่อวานนี้ก็ น้ำธรรมดากระพอแต่แปะแปะซื้อเพิ่นกระพันให้กินจะไปหาไอทงอยู่เฮือนเพผมว่ามือนีน่ะลุงป้องกานเห็บเพื่อนเราบ่เห็นอะไรอยู่เออเห็บเพื่อนอยห็กินน้ำได้ห้องเห็บินน้ำเหินกันนินได้น้ำนั่งดีอันนี้เออพราะว่าเพิ่นขับรถมาได้เนาะทางไอทงก็ได้เป็นวินนี่กับอากาศมันกระห่อนแน่นะโดย เจ้าว yeah. ัน <tampoco> ย <Christmas music Dragon> ังเมื่อยอยู่บ่านองทงกับาว่าย่างไรก็เมื่อยอยูะยังวินอยู่เนาะมิจตให้พักพอนลายๆแม่ชีเจ้าเพิ่นก็เป็นห่วงเพิ่นยันเจ้าสุดอีกผู้หนึ่งเพราะว่าเจ้าเสียเลือดเสียยางคือกันพี่เจ้าก็ได้แม่นยุว่าเลือดโบตกยางโบออกแต่บากค์เสียเลือดเสียยางเนาะยางก็ออกไปดิเลือด เพิ่นก็อยากให้เจ้าเฮันกินน้ำแดงเหรอจ๊นกินน้ำแดงน้ำเนีสิไปแว่ขื่อนน้ำสโลแดงนะนะน้ำสโลอันเป็นแบบแดงๆเทลบูบอยฮันดงเป็นย่างๆนะบอแบบแม่นแล้วก็เอาผสมกับน้ำ้วก็กินแม่นตัวนั้นจะทดแทนเลือดได้แล้วก็จะมาเฮ็ดให้เจ้าโบวินหัวเพิ่นก็เป็นห่วงวะย่านนองทงสุดไปอีกคนน้องทิงโทยเป็นซันมันแหละบัดนี้เจ้ามาเอาเลือดออกให้ัญญานจ้าเป็นอีกนะ เพิ่นก็บปยักให้เป็นแล้วเพื่อนก็บอกยู่เพื่อนบอกไม่แสงวันเบิ่งน้องธงในเด้อวะ่ะกับเพื่อนมานี่กับน้องบุญทวีเนาะไปรับได้น้องบุญทวีมาแล้วน้องบุญทวีก็เที่ยวฮับเที่ยวสรงอ้ายเนาะเบิ่งกับการแลสองคนสุมเจ้านะกับเพื่อเนเป็นห่วงกับมิตรบอกว่าให้เจ้าหันบอันนั้นหลายแล้วก็เฮ็ดเวียกกับช่วงนี้กับยังคือสิบวันท่านได้ให้เฮ็ดอย่างดอกเพราะว่า ่างกายมันยังหมดทันแข็งแหงเนาะฟังไปอีกเป็นเดือนพ่นแหละเป็นเดือนพ่นจังเหตุเวียกนักเวียกอย่างได้เพื่อห่างกายเจ้าสิกรรมมาปกติคือเก่ากันระดับสามเดือนพูนแหละหสามเดือนได้จังสีมาแข็งแหงขึ้นคือเกา่า เมื่อกี้ทางโซลา่าเพิ่นกะโทรมาอยู่เพิ่นว่าเพิ่นอยากลงมาอยู่เพื่อนจ็บท้องว่าสันเพิ่นเจ็บท้อง,อง,เ,องอเป็นวินเป็นเมียงของเพื่นเออเพิ่นกะตกประจำตัวเพิ่นขี้โรคคือกันได้เพิ่นก็ได้ <c oughs> มีโรคนั้นโรคนี้สลายเพิ่นเห็นมันไมเกนเนาะสำหรับโซลา่าเพิ่นจะเป็นไมเกนกะเนาะเฮากะจักหน่อยก็สิได้พากันออกเมืองแล้วเพราะว่ามาอยู่นี่ก็บมืดมือละ บริเฮตเวียกยังโดนใก้อโดนและคอยแฮงมาสองหอบสามหอบแล้วมือนี้นะตั้งแต่เศร้าพ่นแม่นโมเมนตเม่ไหมไผเออแม่แม่เจ้าโทรนางโมเมนนางลาตีโทรน้ำว่ายังให้มาจ่ายค่าค่ายาแล้วค่อยกันเลยวาบอกให้แม่เจ้าหันจายก่อนเพราะเงินขอกะปะไว้กับเราแล้วนะ และแม่เจ้าก็ปจ่ายก็เมื่อล้านปลายบัดกลับมาแล้วค่อยกับไปแทนให้ตัวที่เราจุกออกกันเพราะว่าเงินที่อันอยู่น้ำเลาล้านปลายกันเป็นเงินค่อยนี่แล้วปะไว้ให้นะ่ะเพราะาเพื่อมีเหตุสุขเสริญน,นัน่นนี่ก็ให้จุกตัวนั้นมาจ่ายเหมือนเพียงบอกวมีมอมเอาให้เอาให้แล้วละยัง<ด>ยัง<ด>ท่านให้จังหน่อยเอ,เอาเอาให้แล้วจำนวนนั้นก็นั่นหลายเติบอยู่ได้ค่ะสาวมีนาก็เอาให้ล้านหนึ่งสาวมีนาเพิ่นมาจะทันอย่าบอกว่าทันบอกทันเห็นแล้วบ่ เรามาน้อยหนึ่งพอดีค่อยเข้ามากรับพอดีเห็นเราเรามาน้อยหนึ่งก็มามอบเงินให้แม่เจ้าฮันล้านหนึ่งแล้วก็ของอันอีหยังบาวต้าบาวเมื่อกี้นี่นหกแสนห้าเนาะแล้วก็ของบาวพามีของบาวพามีก็หกแสนห้ากันบ่คพอยกินประเด็นับแต่เท่าใดหกแสนหกแสนหกแสนถวนอ่ะน่าจะหกแสนปลายเงินหกแสนห้าเนาะประมาณจำกันโดยกัน เมื่อเราอยากกินอยากจะมาหาไปเมื่อหากินยังก่อนวันนี้วันนึงเออเมื่อหากินข้าวกินน้ำเพราะว่าเทาก็เมื่อยเนาะบม่ได้พักสะเซ่งกับไม่ได้พักเมื่อคืนนี่กะเมื่อเด็กเนาะมื่อเศร้านี่กะบ่เศร้าวันไหนมากะเป็ดมงยังเป็ดเป็ดมงยังคอยมามื่อเศร้านี่โดยสบายดีแหละโดยเนาะทางแสงกะ สิได้จบคลิปไปซ้ำนี้เนาะก็ขอขอบุญขอบคุณเนาะผู้ที่ว่าเพิ่นซวยเหลือน้องกระทิงเข้ามาเนาะก็มีแม่ใจดีเนาะทางอเมริกาเนาะแล้วก็แม่ใจดีแม่สมจิตเนาะทางแคนาดาแล้วก็มีแม่สัารีเนาะพนยุระยองหันโดยแล้วก็มีหมู่ของสาวแสงแน่เนาะแล้วก็มีผู้ใหญ่ทางสาราทานหนึ่งเนาะแล้วก็บอกว่าจะเป็นบาวตาเนาะบาวพามีที่ว่าเข้ามาสมทบ ช่วยเหลือน้องกระทิงเพิ่อนกะขอขอบุญขอบุญเมื่ทุกผู้ทุกคนเนาะขอให้ทุกทุกท่านที่ว่าสวยเหลือน้องกระทิงเข้ามาในมือนี้เนาะจงอยู่ดีมีแหงเด้อปัสะจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะให้มีแต่โชคลาภลํำรวยเนาะนอนหลับให้ได้เงินหมืน่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนโดยขอให้ทุกคนมีแต่ความเจริญเจริญเด้อแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสบายดี